รายงานผลกิจกรรมการสืบเสาะอิสระของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหว้านแกเจริญ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา เรื่อง ขี้ดิน ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากการที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้ทำกิจกรรมมือยาง และได้ไปนำดินจากสนามเด็กเล่น ดินจากสวนหย่อมในโรงเรียนมาใส่ในถุงมือยาง ทำให้นักเรียนเกิดความสงสัยว่าทำไมดินที่นำมาใส่ถุงมือยางถึงมีสีและความรู้สึกเมื่อสัมผัสแตกต่างกัน ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนร่วมกันรวบรวมความคิดบอกลักษณะของดินที่นักเรียนเคยพบเห็นจากประสบการณ์ของนักเรียนว่ามีดินลักษณะแบบใดบ้าง และร่วมกันสันนิษฐานว่าดินในโรงเรียนบ้านหว้านแกเจริญมีกี่สี มีกี่ชนิด และมีความแตกต่างกันอย่างไร ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ นักเรียนและครูร่วมกันศึกษาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับประเภทและลักษณะของดินตามเว็บไซต์ต่างๆ และได้นำข้อมูลการแยกประเภทของดินมาจากเว็บไซต์ดังนี้ 1. เว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดิน 2. เว็บไซต์ของทรูปลูกปัญญา และนำความรู้ที่ได้มาออกแบบการสืบเสาะทดลอง เมื่อนักเรียนได้ช่วยกันสืบค้นความรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตแล้ว จึงได้ทำการเดินสำรวจดินบริเวณรอบๆโรงเรียน และได้เก็บตัวอย่างของดินมาทำการจำแนกและวิเคราะห์ในห้องเรียนต่อไป หลังจากนั้นนักเรียนและครูได้ช่วยกันเตรียมอุปกรณ์เพื่อทดสอบการไหลผ่านของน้ำและเริ่มทำการทดสอบ ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยาย นักเรียนได้สังเกตสี ลักษณะของดิน และการไหลผ่านของน้ำได้จากการทดลอง ขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูล นักเรียนร่วมกันบันทึกข้อมูลว่าพบดินสีอะไร ลักษณะของเนื้อดินแต่ละสีเป็นอย่างไร สามารถจำแนกประเภทของดินได้อย่างไร และทดสอบการไหลผ่านของน้ำผ่านดินชนิดต่างๆ หลังจากนั้นนักเรียนได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปรายผล จากการสำรวจสีของดิน ประเภทของดิน พบว่า ดินภายในโรงเรียนบ้านหว้านแกเจริญมี 5 สีได้แก่ สีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้ม สีขาว สีดำ และสีแดง เมื่อได้มาวิเคราะห์ด้วยเกณฑ์ลักษณะของเนื้อดินแต่ละชนิด และการไหลผ่านของน้ำพบว่าดินในบริเวณบ้านหว้านแกเจริญมีอยู่ 3 ประเภทคือ ดินทราย ดินร่วน และดินเหนียว